สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 20 พฤษภาคม 2566 กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้ออกแถลงการณ์นะครับว่าเพื่อเป็นการตอบสนองต่อมาตรการตามคว่ำบาตรต่อต้านรัสเซียที่รัฐบาลสหรัฐชุดปัจจุบันของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นได้บังคับใช้ฝ่ายเดียวบ่อยครั้งพลเมืองสหรัฐอีก500คนจะไม่สามารถเดินทางเข้ารัสเซียได้อีกต่อไปพร้อมทั้งระบุด้วยว่าหนึ่งในนั้นผู้ที่อยู่ในรายชื่อ500คนก็คืออดีตประธานาธิบดีบารัคโอบามา นอกจากนั้นยังมีผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียงของสหรัฐรวมถึงสตีเฟนโคเบิร์กจิมมี่คิมเมลและเชสเมเยอร์ตลอดจนผู้ประกาศข่าวของ CNN อาทิอีรินเบอร์เนตราเชลแมนโดและก็จอห์นสกาโบโรจากสถานี MSNBC อีกด้วยครับในขณะเดียวกันเนื้อหาในแถลงการดังกล่าวนั้นยังยืนยันว่ารัฐบาลของรัสเซียนั้นปฏิเสธคำร้องของสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐซึ่งขอเข้าเยี่ยมและมอบการช่วยเหลือตามกระบวนการให้แก่อีวานเกิร์สโควิดผู้สื่อข่าวของ The Wall Street Journal ที่ถูกจับกุมในข้อหาจารกรรมตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคม 2566 ที่ผ่านมาทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐตอบโต้กรณีดังกล่าวด้วยการปฏิเสธออกวีซ่าให้กับผู้สื่อข่าวรัสเซียที่ต้องการเดินทางติดตามทางด้านเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียซึ่งเข้าร่วมการประชุมที่สหประชาชาติหรือว่า UN ที่นครนิวยอร์กเมื่อเดือนเมษายน 2566 ที่ผ่านมาด้วยนะครับความเคลื่อนไหวครั้งนี้นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางด้านรัสเซียนั้นได้มีการดำเนินการในการออกมาตรการการคว่ำบาตรพลเมืองของสหรัฐอเมริกาโดยการห้ามเข้าประเทศครับก่อนหน้านี้ทางด้านฝากฝั่งของสหรัฐและก็ชาติตะวันตกอื่นๆมักจะทำอยู่บ่อยครั้งในการที่จะขึ้นบัญชีดำบรรดาบุคคลสำคัญสำคัญของรัสเซียเพื่อไม่ให้เข้าประเทศรวมถึงการระงับเรื่องของทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศอีกด้วยแต่ว่าครั้งนี้กลายเป็นฝากฝั่งของทางด้านรัสเซียเป็นผู้ที่ดำเนินการในการระงับการเดินทางเข้าประเทศของพลเมืองสหรัฐก็ต้องรอดูนะครับว่าการตอบโต้ครั้งนี้ฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นจะมีท่าทีอย่างไรกับปฏิกิริยาของกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นก่อติดสำหรับความขัดแย้งระหว่างทางด้านสหรัฐอเมริกากับรัสเซียที่ต้องบอกว่าวันนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเป็นประเด็นหลายคนนั้นก็บอกว่าจะเป็นการเผชิญหน้าและเข้าสู่ยุคของสงครามเย็นอีกครั้งหนึ่งหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมนั้นช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews เอาไว้ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันคุณผู้ชมจะไม่พลาดอย่างแน่นอนหากกดรูปกระดิ่งเอาไว้และที่สำคัญนั้นคุณผู้ชมก็จะได้รับการเตือนไปอย่างท่านทุกข่าวที่เรานำขึ้นบนช่อง THA Internews ครับ